สวัสดีนะครับผมก็อยู่ที่
อันนี้ก็คือข้าวเช้า
day สิบเอ็ด แล้วนะครับของการอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นก็วันนี้เป็นวันเรียนนะ
วันเริ่มไปเรียนนะครับผม
ตอนเช้าผมก็กินแค่เบอร์เกอร์กับข้าวนิดหน่อยนะครับวันนี้ก็ไปเรียนกัน วิชานี้นะจะเป็นแบบกลอนนะครับกลอนของญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นมีคำเอื้อนลงเสียงเสียงยาวอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับผมก็บอกเลยว่าล้ำลึกมาก เรียนเสร็จก็มา Bic Camera นะครับ
ซูมยี่สิบห้าเท่า
ไปงั้นก็กลับไหม
วิดีโอ วิดีโอเขาบอกว่าได้ถ่ายได้ ห้า เค นะ
ไป Bic Camera ไม่ได้ไปซื้อ iPhone สิบห้า นะครับ ไปซื้อซิมนะครับ เพราะว่าซิมไทยจะหมดแล้วนะครับ เน็ตจะหมดนะ เพราะว่าต้องรีบมาซื้อซิมเนี่ย
การมาเรียนที่ญี่ปุ่นนะครับก็จะจำเป็นต้องที่จะใช้ซิมนะครับ ซึ่งผมได้ซื้อเป็น Tourist SIM for Japan นะครับจะก็จะเป็นซิมนะ ซึ่งจะไม่ใช่ eSIM นะครับ eSIM นั่นเองเขาบอกว่าค่อนข้างจะมีปัญหานะ ผมก็เลยซื้อซิมธรรมดานะครับ แล้วก็ ยี่สิบจิกสามสิบ day นะครับ เป็นซิมที่แบบว่าใช้เสร็จปุ๊บก็คือทิ้งเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปซื้อใหม่นะครับ ก็เป็นราคา สี่พันสามร้อย เยนนะ ก็อาจจะแพงนิดนึงเพราะจะเป็น ยี่สิบจิกนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมต้องดูอะไรเปิดลงคลิปอะไรต่างๆนะครับ ก็ไป
นั่งงงกันค่อนวันนะครับ ใส่ซิมแล้วสัญญาณไม่ขึ้นนะท่านผู้ชม แต่เน็ตใช้ได้ก็แบบเอองงกันตั้งนานถามกันไปถามกันมานะครับ สรุปก็คือซิมเนี่ยมันเอาไว้เล่นเน็ตอย่างเดียวมันก็เลยไม่มีสัญญาณนะท่านผู้ชม โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห ตื่นมาก็โคตรแย่เข้าห้องน้ำปุ๊บเจอขี้ใครไม่รู้ท่านผู้ชม น้ำก็ปิดไม่สนิท ต้องมีคนใน roommate ผมแน่ๆที่เป็น impostor
ตื่นเช้ามาฝนก็ตกเลยนะท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะ ดูสนามสิ ยังมีเม็ดฝนตกลงมาอยู่เลย
แล้วก็ไปคาซูมิไปซื้อของนะครับผม
ไหนไหนไหน มะนาวลูกละเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบห้าเยนหนึ่งลูก โอ้ประมาณลูกละเท่าไหร่
เก้าสิบ
เก้าสิบบาท
ประมาณแปดสิบเก้าสิบอะท่านเลย
มะนาวลูกละแปดสิบถึงเก้าสิบบาท
ก็มาซื้อวัตถุดิบมาทำกับข้าวที่หอนะครับท่านผู้ชม นี่ก็มาทำแกงกันต่อเลย
มึงจะทุบอ่ะ ก็ต้องซื้อมะเขือเทศ
ผมบอกเลยนะพริกนี้เผ็ดแน่นอนเพราะว่าเอามาจากไทย
อ๋อเดี๋ยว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 มีฟักทองมา
วันนี้นะครับผมก็จะเป็นทำแกง แกงฟักทองนะครับท่านผู้ชม
อร่อยเหมือนกัน แรกๆกูก็ไม่ชอบหรอกแต่พอ
แล้วก็มาผัดถั่วฝักยาวต่อเลยนะครับท่านผู้ชมจะได้มีหลายๆแกงกินนะ
มันเป็นชิ้นแบบบางๆแล้วก็ยาวๆอ่ะ
ผมบอกเลยรสดีรับจบเออ
แกงฟักทองนะครับท่านผู้ชม น่ากินมากเลย ดูดิ อันนี้ก็จะเป็นมื้อเที่ยงของผมนะ ก็จะเป็นฟักทองนะครับ แล้วก็จะมีถั่วงอกนะครับผม แล้วก็มีข้าว
ดีกว่า
อืม
อะไร
นี่ไง
เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
โคตรอร่อย
เดี๋ยว
จีเด้
Frosted Flakes. Where'd you buy this?
อันนี้ก็มื้อเย็นผมนะ จริงๆมันมีแกงที่เหลืออยู่นะท่านผู้ชมแต่ผมจะทำเพิ่มนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแกงเก่านะครับผม นี่เลยแล้วก็มีเพิ่มมาผัดผักนะไปกินข้าวกัน
ฮะ
ข้าว
ข้าวให้เป็นอ่ะ
นิดนึงนิดนึงไม่เยอะไม่ชอบใส่มันข้าวนิดนึง
อย่างเงี้ยนะ นี่นะ โคตรฉุนเลย
นี่คือสภาพเด็กหอนะครับผมอันนี้เป็นข้าวค้างคืนผมเลยนะครับผมก็เอามากินซ้ำอีกรอบนะจนกว่ามันจะหมดแหละเออ
เฮ้ยขอร่วมในการกู้ยา
โอ้โหยังกับแบบมีออเมทริกอะแล้วก็กดเป็นเทนเอาเอเลี่ยนตัวไหน
ก็แย่แล้ว ก็ไปหมดสองคนเนี่ยอ้าว
เดี๋ยวส่ง
no
เดี๋ยวส่งมาในกลุ่มนะบอกว่าแบบ <laughs> คันจิโอเบยหรือกาตา
เปียกมันยุ่งยากไง
เปียกยังไงก็ได้อย่าให้หนังสือข้างในเละจนเกินไป
ข้างใน มัน
นี่เราก็มาบิ๊กแคมรานะครับผม หม้อชาบู
เป็นชาบู
แต่เราจะกินหมูกระทะไม่ใช่ชาบู
กูจะกิน
วอเมเคพูดบิวพูดบิว
เป็นนิดเดียวซื้ออันเล็กมา คนจน นี่มันจะมีฉากใน Weathering with You อะที่พระเอกมันวิ่งมันวิ่งตามหาพระเอกวิ่งตามรางรถไฟวิ่งเลย
ซื้ออะไรกันมาบ้างเอ่ยทุกคน
ซื้อ โบโบ
เอ้า
ซื้ออากาติ
สวัสดีครับ
มาโบโบอา
<laughs> อันนี้ผมก็โดนไปพันเจ็ดเยนนะพันเจ็ดเป็นของเข้าเข้าตู้ทั้งหมดเลย
พันแว่นก่อนใช่ไหมแล้วก็เป็นเต่านะ
ใช่
วันนี้นะครับผมก็ดูคนไทยทำแกงกะหรี่นะครับผมมาดูนะว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมก็มีแครอทนะครับ
กะหรี่
มีอ่ะ ก็จะมีนี่นะครับผมแล้วก็จะมีเนื้อ โบโบ
เออ เออเสียวจังเลยเออ
เต็มหมู
เลยนึกภาพ
โอ้ไม่ต้องกินเลยหรอกมันเหลี่ยมๆพอ
เออกูคิดว่านึกภาพในหัวอยู่เป็นเต่านะ
นี่นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันนะครับผมว่าใช้จากการทำแกงกะหรี่จะอร่อยแค่ไหนนะ
ไม่
แกงกะหรี่นะครับผม
あーやっぱなんかさ、タラマンが欲しいなんだ。
แต่ตอนนี้นะครับผมก็ทำการเริ่มจะใส่เนื้อกันแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ใส่ใจนะเฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe สองครั้งแล้วก็กดไลค์สองครั้งนะครับ
ใช่ครับอย่าลืมกด
เนี่ยกระทะไม่ดีเนี่ยกระทะไม่ได้เรื่องเลยไอ้กระทะกับเราไม่ได้เรื่องเลย ตอนนี้นะครับ อย่าลืมไปกินน้ำแล้วก็อาบน้ำกันด้วย
อันนี้นะครับผมใส่
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
ใส่หอม
นี่มึงผัดหัวหอมมันเนี่ยไอ้เหี้ย เหี้ยไม่ต้องเอาก็หมูอ่ะเดี๋ยวไม่ต้องทำความสะอาดเนี่ยไอ้เหี้ยหัวหอมอะไรตกเต็มไปหมดเลย
ใช่
นี่ก็ใส่หมูแล้วนะครับผม
อย่าลืมใส่ใจด้วย
เป็นไงบ้างนะเป็นไงบ้าง
ใส่เยอะไหม
อันนี้ก็จะเป็นแกงกะหรี่นะครับผม แล้วผมก็ทำการ ทำผัดหัวหอมนะครับผมก็น่าจะอร่อยน่าดูเลย
ต้องหดูอ่ะ
นี่ก็จะเป็นหอมทอดนะครับวันนี้
จะดู
แต่แล้วชิมได้
เอาอีมาอีกเด้อ
อืม
คารอทว่าคารอทจะสุกยากกว่าหัวมันอาจจะง่ายอยู่แล้ว อาจจะกลัวมันจะ เราก็ชวนมันมาด้วยไง แต่เขาไม่มา
อ่าตักมาเลยตักมาเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะช่วย
รอเร็วๆ
ไอ้หายกูกูต้องกูต้อง
อันนี้ก็จะเป็นแกงกะหรี่พวกเราทำเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลย นี่นะครับมาชมหน้าผู้คนทำนะ
คุณยังอ่อนเลยสิหิวเลย
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ขึ้นมาอ่านหนังสือต่อเหมือนเดิมนะครับผม แฮ่ ก็คลิปวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก็ ถ้าชอบถ้าอยากให้ทำอะไรก็บอกได้นะวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย